สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแต๊งค์ พงศกรฟาดปมยาเสียสาวที่คนอ่านแล้วเห็นด้วยมากที่สุดยังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสำคัญอยู่เรื่อยๆสำหรับคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่ล่าสุดมีการรายงานว่าผลเลือดของพยานบุคคลบนเรือหนึ่งรายพบสารชนิดอัลปราโซแลมหรือยาเสียสาวต่อมาทางด้านปอตนุพัฒน์ก็ได้ออกมายอมรับว่าเป็นคนใช้ยาชนิดนี้อ้างกินหลังเกิดเหตุเพื่อแก้เครียดล่าสุดทางด้านแต๊งค์ พงศกรเคลื่อนไหวถึงประเด็นข้างต้นผ่านเฟซบุ๊กว่าเขาเรียกยาเสียสาวก็ถูกแล้วก็มันกินแล้วง่วงซึมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มันเอาไว้มอมสาวไงถ้ากินแล้วมีอารมณ์ทางเพศเขาก็เรียกยาปลุกเซ็กดิหมอที่ออกมาพูดงงอะไรเปล่าเนี้ยและบอกว่าเจอในตัวผู้ชายไม่อันตรายเท่าเจอในตัวผู้หญิงประเด็นสำคัญคือมันมีไว้ในครอบครองก็อันตรายแล้วป่ะงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ